มีกลยุทธ์ในเรื่องของการ พัฒนาคุณภาพบริการนะครับให้เรียกว่าโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่ตอนนี้เรามีสาขาไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด สาขาทำอย่างไรนะครับเราถึงจะพัฒนาสาขาของเรานะครับให้มีคุณภาพบริการที่สูงขึ้น กลยุทธ์ที่สองนะครับเราจะ เน้นในเรื่องของการจัดการฟังก์ชันให้มีนะครับ คุณภาพที่คับแก้วมีคุณภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นเรียกว่า ฟังก์ชันต่างๆของเราเนี่ยเรียกว่าต้องสุดยอด สำหรับกลยุทธ์ที่สามนะครับเป็นกลยุทธ์ที่เราต้องการให้พวกเรามุ่งเน้นในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องของการแบ่งปันและในเรื่องของการอัพพลังมีพลังเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนี่คือกลยุทธ์ที่สามแล้ว สำหรับกลยุทธ์ที่สี่ จะเน้น ในเรื่องของ การที่จะทำให้นะครับพวกเรานะครับบริหารความคาดหวัง กับประสบการณ์จริงนะครับให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดเราออกไปพูดคุยเปิดโอกาสให้กับใคร ก็มีใครนะครับที่ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจกับเรา การพูดจาของเราการ motivate ของเราว่าเมื่อเข้ามาทำแล้วจะมีรายได้ สามหมื่น หกหมื่น ในระยะเวลากี่เดือนประสบการณ์จริง เมื่อได้เข้ามาทำธุรกิจแล้วต้องใกล้เคียงกับความคาดหวังเราจะบริหารความคาดหวังในเรื่องนี้นี่ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สี่ส่วนกลยุทธ์ที่ห้าจะเป็นกลยุทธ์ในเรื่องของการทะลุทะลวงตลาด เอ อี ซี ปีนี้เราจะเปิดอีกสามประเทศนั่นก็คือสปป.ลาวเราได้เปิดสาขาที่ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วสำหรับในเดือนนี้เราจะเปิดสาขาปากเซในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ นี่คือประเทศแรกนะครับที่เราเปิดแล้วนะครับแล้วก็อีกสองประเทศนั่นก็คือประเทศกัมพูชา และประเทศเวียดนาม กัมพูชานะครับตั้งเป้าหมายว่าเราจะเปิดสาขาที่พนมเปญในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ครับ เรียกว่าตอนนี้วางแผนทำงานหนักนะครับอย่างเต็มที่และในเดือนเมษายนเราจะเปิดที่สาขาฮานอยประเทศเวียดนามครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในเรื่องการขยายตลาด